มื้อนี้น้าจอยมาหาอยู่บ้านน้าจอยเป็นจังไดเลขเจ้าไหม
โอ้ยมันไปอันทั้งมันไปลาวหมดทั้งสามตัวเลยเนาะทั้งสองตัวโอ้
เจ้าคือบ่ดึงมันมาออกไทยน้าจอย
ย ก็อยากดึงมันมาออกไทยล่ะขอโทษ FC หลายๆเด้อค่ะ อันมันอันไปออกลาวก่อนออกไทยเนาะ
FC เฮาบ่ตรงๆเด้อ
ค่ะ
ข่อยขนหัวลุกเลย ลงทุนนำเจ้าหลายหลายผู้ลางคนซื้อแต่21กับ47เลยเพราะว่าเขาเจ้าว่าเลขงวดนี้ของเจ้ามันบ่หลายตัว
ค่ะ แม่น
มันเป็นตนาลงทุนเว้ยคนแขนลุกเลย
มันไปออกลาวตรงๆเลย47น่ะโอ้
มึงเท่าพี่น้องเลขหน้าจอยนี่คลิปนี่
ย เสียดาย
ที่ว่าหน้าเพิ่นตายนี่ ออกเล่ามันเลยอายุเพิ่น47เลขฝาโลง674มันออกเล่า647
แม่นค่ะ
เข้าทั้ง3ตัวทั้ง2ตัวป๊าด อู้
โอ้ยหน้าก็บ่ดึงไปใส่อันไทยเนาะ
ว้าย คันดึงได้ก็ดึงเลยตัวน้าจอยข่อยขาอ่อนแล้วก็แม่ จังได๋จังเป็นจังซี่ออกหมู่บ้านนี่เด้อพี่น้องออกเล่าออกเล่า
ออก อันตะป๋องมาฮอด2 ทุ่มครึ่งมันบ่โอ้ยเขาเจ้าตบมือเลขลาวออกตัวใดเฒ่า47 647เอาโอ้ยเสียดายที่มาออกเลขลาว
FC ก็มีคนซื้ออยู่แต่ว่าซื้อหน่อยนะคะมีคุณอ้อยนะคะฝากมาให้นะจอย300นะคะ คุณ ยุวนาลีฝากมาให้นะจอย 1,000 เพิ่นถือเล่าแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นลงทุนบ่หลายเพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อเลขง่ายหลายๆเป็นเงิน
ค่ะ ค่ะ
1,300 บาทถึงมือแล้วนะคะ
อันอู้เสียดายแฮงขอโทษหลายๆเด้อ FC เอ้ย
<laughs> เอาไหมเนาะ
อืม
ผู้ลางคนว่าอู้อุตส่าห์เก็บไว้ซื้อรัฐบาลไทยออกเราดวงไม่มีแท้ๆวะนะ จักสิวางไดเนาะเฮาก็อยากให้ได้อยู่เนาะ
อื ม แม่นอยากให้ได้ไทยหลายๆเลยนั่นล่ะ
เจ้าซื้อคือข่อยบ่มื้อนี้
ซื้อคือกันมื้อนี้
ป้าเนาะ ทั้ง47ทั้ง 21ซื้อแหมป้าแต่ไหนจัง
อื ม
บอกความคิดข่อยเคยเห็นอยู่เลขออกลาวแล้วมันก็ออกไทยได้แหม
แม่น
เคยมีอยู่นั่นแหม
เคยมี บัดนี้ก็แล้วมีออกลาวสามตัวไอ้ป๋องอันมีบัญญัติหนึ่งเด้ซื้อลาวถูกสามตัวแล้วฮ้องขับรถว่าซั่นไอ้ป๋องว่าเอ้ย อันก็เจ้าถูกเลขลาวนำเจ้าพะนะเอา ถือกก็ถือกซั่นตัวผู้หนึงเหงาเหงาหงอยซ้อยเสาแล้วออกเลขลาว
อัน ขอบคุณ FC แน่
ขอบคุณหลายๆค่ะ
แล้วก็มีคนหนึ่งอันขอเบอร์โทรไปเพิ่นโทรไปหาเจ้าบ่
โทรไปค่ะ
เพิ่นฝากอันเพิ่นโทรมาหาแม่น้องอาดาโทรมาหาน้าจอยบ่รู้ว่าเพิ่นมีแนวสิเว้าอิหยังก็บ่รู้เนาะเพิ่นโทรไปอยู่เพิ่นบ่
แม่นค่ะเพิ่นแล้วเพิ่นโทรไปถามเด็กแม่น21กับ47บอกแล้วว่าเออค่ะแม่นตัวนี้ล่ะค่ะได้วาจั่งซี้ล่ะ
ผู้ลางคนก็ย้านอันเปลี่ยนแปลงนะแหมเพิ่นว่าอัน
อืม
วันเลขออกไม่ได้ไปตามน้าจอยเหรอแอดว่าซั่นเปลี่ยนแปลงตัวเลขไหมนะเพราะว่าเขาเจ้าอยากลงทุนนำเจ้าเพราะเลขเจ้ามันบ่หลาย
อืม แม่น
แล้วมันก็บ่แม่นเลขดัง
แม่น
มันซื้อได้ สำนักใดก็ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเข้าน้อยๆเด้อพี่น้องงวดนี้เข้าหรือซื้อว่าจะเข้าพ่อเมาคนพิเศษ
แม่น ค่ะ
มาตรงๆคลิปแรกบ่เข้าคลิปสุดท้ายของเพิ่นเข้า936
แม่นค่ะ
เพิ่นให้936กับ ถ้าจำบ่ผิดมัน313ล่ะตัวนึง
ค่ะ
มันเข้า36ตรงๆแล้วไผสิคาดคิดว่าเลขสิออกตัวเก่ากันบ่
แม่น
มันเจ้าให้เจ้าซื้อเจ้าซื้อบ่เลขตัวเก่า
บ่ซื้อ
<laughs> ว่าเดี๋ยวข่อยผู้นึงแหละบ่ซื้อเลขพี่น้องเลขตัวเก่าที่
แม่น
FC เพิ่นโชคดีนี่โชคดีประเทศลาวเด้อพี่น้องบ่ได้โชคดี
แม่นค่ะ
รัฐบาลไทยนะคะแต่ว่า FC ทั้งสองเฮาก็มีแต่คนดีมีน้ำใจนะคะฝากค่ากับเขามาให้น้าจอยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ให้น้าจอย ซื้อของใส่บาตรทำบุญกันอาเทพนะคะส่วนนี้นะคะ
แม่นค่ะ อันซื้อเป็นประจำอยู่แล้วซื้อซุเช้า
เราเมื่อคืนนี่เพิ่นมาเข้าฝันบ่
บ่ค่ะเพิ่นบ่ได้มาเข้าฝันหยัง ซะแม่นอันมาก็มาออกเลขลาวซะบ่ออกเลขไทยซะ
เนาะ เนาะ
ให้มันแล้วซะสามตัวนั้นกลับสลับกันไปมาก็ได้ตัว
คันมัน เนาะคันมันคันอันนี้เราก็บ่ได้อายุฮอด8เนาะ
แม่น
<laughs> คันมัน687นี่จะว่ามันโตนเลยดินี่
โอ้ยมันตูดหยังวะ
มันเกือบเนี่ยเกือบเนาะเนี่ยมันเป็น6
มันเกือบ
7 4เนาะค่ะมัน6 6 7 เฮ้ย
6 7 8นี่ติ
เนาะ
โอ้ย
เลข3ตัวพิษตัวนึงนะพี่น้องปาดออกล่าวเสยเลยอันนี้อายุเพิ่นเนาะ
ค่ะ
อายุ ปาดจังได๋จังออกทั้งฝาโลงทั้งอายุเนาะ
แม่นอยู่มักไปลาวซะใดบุเพิ่นนี่ก็เลย
ข่อยหาคลิปนี้บ่เจอได้นี่
อืม
โอ้ ตั้งแต่มือพุ่นก็บ่มาเข้าฝันแน่นบ่
แม่น
เมื่อคืนนี่เจ้าก็บ่ฝันหยังมันบ่
บ่ฝัน
สะพ่อเขาบ่โทรถามนะ FC ว่าแอนไม่ตามน้าจอยเหรอวันสุดท้ายน้าจอยฝันอีกไหมขอยก็ย่านว่าเจ้าย่านน้ำงัวเนาะช่วงนี้ปลูกมันแล้วไป
ปลูกมันแล้ว
ตะเกาเลขจังซี่ น่าจะตามงวดนี้ได้เนาะ
แม่น
บางครั้งมันอาจจะออกงวดนี้เนาะรัฐบาลไทย4774นี่
โอ้ยคันแม่นออกไทยคันแม่นออกลาวคือไทยบาง นะคะคืนนี่ติโอ้ยเฮานี่เฮเลยเดี๋ยว
เนาะคัน
อืม
มันบ่มีลาวเลยมาออกไทยนี่
อืม
ออกเฮาให้47มันบ่
อืม
อายุมัน47แต่ว่าฝาโลงมัน674มันเข้าโต๊ดก็ได้หลายเด้อเนาะ FC เนาะเราก็เลข2ตัวเขาเจ้าก็ได้อยู่แล้วมันบ่ล่ะมันเป็นเลขตัวเดียวกันแหม
แม่นค่ะ แม่นค่ะ แม่นค่ะ
แต่พ่อใหญ่สงเพิ่นยังว่าสู หายากอยู่ได้เลขอายุกับเลขฝาโลงมันสิตรงกันเพิ่นว่า
นั่น บัดนี้ออกเลขลาวหมด
บัดนี้คนบ้านเฮาซื้อลาวเป็นอยู่บ่อันที่เขาเจ้าไปซอยงานศพอยู่ในนั้น
บ่ค่ะบ่มีคนซื้อเลขลาวเลย
บ่มีเลยเนาะ
มีแต่ ซุมอยู่โรงอ้วนบ่ถามตาปองว่าอายุพ่อเฒ่าเจ้าเท่าใด ก็เลยว่าตาปองเลยว่า47ปีตาปองเลยว่าจั่งซี้ เขาเจ้าเลยเอาไปซื้อ
อ๋อเขาเจ้าถือเหล้าตีโรงวัน
อืม
เอาเรา ถามอีหลีก็อายุเจ้าเท่าใดนะจอย มีคนถามอยู่เด้ว่าอายุเจ้าเท่าใด
29ย่าง30
อ๋อ29บ่เต็มแม่นบ่
แม่น
เกิดพ.ศ.เท่าใด
เดือนนี้ล่ะสิเต็ม เออเดือนมังหันเต็มแล้วเต็ม30แล้วเดือนมังหันนี่ เต็ม30แล้ว
ข่อยบ่เหลือใจหยังดอกข่อยเหลือใจอันนาเทพว่าที่ว่าเจ้าไปขูดต้นไม้ไหมไปรูปน้ำต้นไม้เพิ่นว่ามาหาหยังไหมยืนอยู่ข้างหลังไหม
อื ม เออ
แม่นบ่
แม่น
ที่ว่า โอ้มันโค้งสุดท้ายบ่ก่อ
แม่น
ที่แล้วว่ามาหาหยังนั่น
เออมาหาหยังมึงมาหาหยัง
เออ
<laughs> มาจาดข้างหลังโอ๊ยอยากซับศอกเอาเด้
แต่ว่าหน้าตาเราบ่ได้เลยแม่นบ่
หน้าตาเราปกติก็เราก็มาลองของแข่งตามปกติจอยของเราจังซั่นน่ะ มึงมาหยังแล้วว่า
เออ
กูรู้นะว่ามึงมาหยังระวางสิ
จ้ะ
อันมึงมาหาเลขแม่นบ่แล้วว่า
เออ
ถูกต้องระวางนี่แหละ นั่นแหละซื้ออายุกูน่ะเด้ เราสิบอกเราคือบ่บอกว่ามึงซื้อเหล้านะจอยมึงคือว่าจังซี่
เนาะแล้วน่าสิว่าลาวเนาะ เนาะแต่ว่าเราเอิ้นเจ้าเราบ่เคยเอิ้นจอยเลยเนาะเราสิเอิ้นอีซีเนาะ
บ้า งานเอ็นซี
แต่อยากหัวเนาะน่าสิว่าจอยซื้อลาวเด้ออย่าซื้อไทย เฮาก็บ่ได้คิดไกลปานนั้นเนาะ
อืม
บอกคักบอกแน่ให้ ซื้ออายุ47มันก็มาตรงๆเนาะแต่ว่า
แม่น
ฝาโลงมันออกโตดๆเนาะ
แม่นค่ะ
ถ้าฟันงวดนี้ให้อีกบ่นี่
ให้
<laughs> พี่น้องเลขหน้าจอยจำได้อยู่งวดนึงที่ว่าผีมาบอก61จำได้บ่
ค่ะค่ะ
มันออกลาวตรงๆเลยเด้อ
แม่นงวดนี้ก็คือกันเห็นบ่พระเทพมาบอกนี่ก็ออก <laughs> สีเขียดเหล้ามันเป็น
เนี่ยเพิ่นบอกอายุเพิ่นก็ 47ตรงๆเนาะ
หยัง เป็นหยังมันคือมักแต่เหล้าใส่ผีอันผีตายจังสิมักแต่เหล้าแต่เหล้า
บ่มันที่เป็นวัดดวงเลยเนาะถ้าเฮามีดวงเฮาก็ซื้อทั้งลาวทั้งไทยบ่อันนี้ผู้ลางคนก็
วัดดวงเลย เราวัดดวงเอา
อย่าว่าผู้ลางคนนะพี่น้องอย่างนนทิยาเป็นต้นจงไว้ <laughs> เลขลาวบ่ซื้อไว้แต่ซื้อเลขไทย นะคะถ้าฝันนี่ให้อีกคือเก่ามันบ่
ค่ะ
นะคะน้าจอยก็ ยืนยันให้แล้วจะให้คือเก่านะคะเพราะว่าเลขก็มีเขามีรุดเนาะบางที่เฮาอยากให้ออกไทยมันก็บ่ได้คือความคิดมันไปออกลาวนะคะก็ตามต่อกันนะคะสำหรับวันนี้เพิ่นบ่ทันได้ฝันเพราะว่ามื้อนี้มันก็แค่เพิ่งเลขออกเนาะ
ค่ะ แม่น ค่ะ ค่ะ
นะคะเพิ่นก็ยืนยันแล้วแบ่งปันคือเก่า อาณาจอยเพิ่นก็เป็นคนดีมีน้ำใจนะคะถ้าเขาผิด ถือผิดก็อย่าว่ากันเนาะบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะเพราะว่าทางช่องเฮาก็ถ่ายทำให้เป็นแนวทางนะคะน้าจอยเพิ่นก็อัธยาศัยดีมากบ่แพงเลข
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
FC เฮาก็ดีดีพี่น้องถืกน้อยถืกหลายถืกลาวก็แบ่งปันคือเก่านะคะขอจบคลิปหลังเลขออกไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ
ค่ะ